ทำผิดจรรยาบรรณผิดตรงไหนวะ ไหนบอกที่ผิดจรรยาบรรณยังไง นะไปถามสภาทนายดิวันนี้ผมออกทีวีทุกช่องบอกเฮ้ยไปช่วยสภา สัมภาษณ์นายกหน่อยสภาทนาย บอกว่ากูทำอะไรผิดจรรยาบรรณมันไม่มี ว่าความไม่เยอะก็รวยอิจฉาผมเหรอ นะทุกคนก็ทำงานเพื่อเงินกันนะใครไม่ทำงานเพื่อเงินทำผิดจรรยาบรรณผิดตรงไหนวะ ไหนบอกที่ผิดจรรยาบรรณยังไง นะไปถามสภาทนายดินะ มีแต่พวกกระจอกเท่านั้นวิจารณ์ผม นะ คนนี้บอกว่าร้อนเงินผมเป็นคนมีสตังค์ แล้วก็เป็นคนมีเงินเยอะด้วยทรัพย์สินก็เยอะ ผมจะไปร้อนเงินทำไมทำหอกทำดาบเลย มีแต่พวกกระจอกเท่านั้นวิจารณ์ผม นะครับ คุณอัดด่าใครก็ไม่รู้ไปถามเขาผมไม่โกรธอัจฉริยะนะบางคนบอกอะไรดังได้ก็ดับได้นะ แล้วคุณรู้ได้ไงล่ะผมจะดับ นะจะถุยจะอะไรต่างๆก็เรื่องของคุณ พี่อัดคิดถึงก็แล้วแต่เขาไม่เป็นไรหมดกันก็เรื่องของมัน คนเหล่านี้ไม่ใช่พ่อกูง่ายหรอก ไม่ใช่เอาทัวร์มาลงแล้วกูจะตายทำอะไรกูไม่ได้ นะกูต้องแจ๋วพอ นะกูจะมาทนให้พวกมึงมาด่ากูได้ไงมึงเป็นพ่อกูหรือไง ทำผิดจรรยาบรรณผิดตรงไหนวะ ไหนบอกที่ผิดจรรยาบรรณยังไง นะไปถามสภาทนายดิ <laughs> มึงดีนักเลย <laughs> มีแต่พวกกระจอกเท่านั้นวิจารณ์ผม นะด่าตั้ง10-20 ล้านสุดท้ายผมก็กลับมายิ่งใหญ่ได้ รัฐศักดิ์ถุยก็ถุยส้นตีนกลับไปที่มึง นะใครมาจ้างว่าความผมก็รับว่าความ นะตังมาจ่ายผมก็ว่าความหมดอ่ะ ไม่เห็นมีอะไรเลยซับซ้อนอะไร บางคนบอกทำงานเห็นแก่เงินนะผมถามนะ คุณทำงานแล้วคุณเห็นแก่เงินไหม ทุกคนก็ทำงานเห็นแก่เงินไม่เห็นทนายผู้หญิงคนหนึ่งมาเกาะกระแส ผู้สื่อข่าวเขาจะบอกนายผู้หญิงคนหนึ่งพอเห็นผมไปเป็นทนายให้คุณจุ๋ม กรณีทำร้ายเด็ก ก็เสนอหน้ามาเลยนะ ผู้ปกครองที่โดนจุ๋มแจ้งความ ดิฉันยินดีเป็นทนายโถ เสือกเข้ามาเที่ยวเลยเสนอหน้ามาเลยทนายความน่ะจรรยาบรรณน่ะเขาห้ามไปเสนอหน้าไม่ต้องเสือกไปโหนกระแสเกาะกระแสหรอก เสือกมาเลยทนายผู้หญิงเนี่ยทนายน่ะเขาห้ามรับว่าความฟรียกเว้นทนายความอาสาที่นั่งอยู่ที่ศาลทำผิดจรรยาบรรณผิดตรงไหนวะ ไหนบอกที่ผิดจรรยาบรรณยังไง นะไปถามสภาทนายดิ ว่าความผมก็ต้องได้ตังค์ใครจะบอกว่าความฟรี นะครับรวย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 ใช้บริการผม นะอยากได้รับเงินเยียวยาติดต่อมาหาผม นะผู้ปกครองเรียกค่าเสียหายมาคนละ5 ล้าน นะครับเรียกมายังโรงเรียนสารสาสน์ นะครับพี่น้องคิดว่าโรงเรียนสารสาสน์เขาจะจ่ายไหมวะ ตังกูก็มีเงินก็มีชื่อเสียงกูก็มีพรรคพวกกูก็มี ผู้ปกครองเนี่ยนะ ถ้าอยากได้เงินเยียวยาเนี่ยก็ติดต่อมาหาผมเสนอเรื่องมานะครับ คุยดีๆไม่ต้องไปแถลงข่าวไม่ต้องไปเดินสายทำลายชื่อเสียงของโรงเรียนเขาสารศาสตร์รวยก็โอเคก็ลูกความรวยก็ดีนะครับ มันก็ดีเนี่ย ลูกความจนกับลูกความรวยคุณเลือกอะไรล่ะ นะด้วยคุณลงไปถามไม่จริงไหม ทุกโรงพักแม้แต่โรงพักคดี อะไรไอ้ราชพฤกษ์อะไรเนี่ย ผมก็คุยกับพนักงานสอบสวนก็รู้ว่าเรื่องราวเป็นยังไง ก็กูคุยแต่เงินแล้วมึงจะให้กูคุยเรื่องอะไรล่ะไอ้ส้นตีนนะความว่าความก็ต้องได้ตังค์ใครก็จะไปว่าความฟรีนะหอกหักสักกระเบือมันไม่ใช่ทนายความอาสา นะเพียงแต่ว่าคดีเนี้ยมันเป็นกูเพราะกูเนี่ยมันดัง นะครับแล้วก็ไอ้ฝ่ายตรงข้ามก็ไม่ชอบกูก็เลยด่ากูเอาทัวร์มาลงก็แค่นั้น นะแล้วก็ไอ้พวกผู้ปกครองก็ไปออกสื่อออกอะไรต่างๆนะแล้วก็ช่วยกันพือก็นะสู้สู้ รักสู้สู้ ชัดทิพหายไอ้พวกที่มาด่ากู แล้วกูจะมาแหกปากไวๆอะไรนะ ก็แค่นั้น <laughs> ว่าความไม่เยอะก็รวยอิจฉาผมเหรอ นะทุกคนก็ทำงานเพื่อเงินกันนะใครไม่ทำงานเพื่อเงินก็เรื่องของกูกูจะไปรับว่าความให้ใครมันก็เรื่องของกู นะครับรวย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 ครับ มาตรฐาน ในการวิชาชีพครู คุรุสภา สำนักงานการศึกษาเอกชนกระทรวงศึกษาธิการคุณปล่อยปละละเลย เรื่องแบบกรณีสารสาสน์ถึงเกิดขึ้น คุณไม่เคยตรวจสอบเรื่องใบประกอบวิชาชีพคุณปล่อยปละละเลยคุณยืดหยุ่นมานานอยู่ดีๆคุณก็ไปเล่นเขา คุรุสภาคุณต้องรับผิดชอบ ตังมาจ่ายผมก็ว่าความหมดอ่ะ ไม่เห็นมีอะไรเลยซับซ้อนอะไร บางคนบอกทำงานเห็นแก่เงินนะผมถามนะ คุณทำงานแล้วคุณเห็นแก่เงินไหม ทุกคนก็ทำงานเห็นแก่เงินไม่เห็นเราเป็นทนายอ่ะรับจ้างว่าความ ใครจ้างก็เอาบางคนบอกเห็นแก่เงินหน้าเงินนะทำงานก็ต้องได้เงินเนี่ยใครจะมาทำฟรีล่ะหอกหักสากกระเบือทำผิดจรรยาบรรณผิดตรงไหนวะ ไหนบอกนี่ผิดจรรยาบรรณยังไง นะไปถามสภาทนายดิวันนี้ผมออกทีวีทุกช่องบอกเฮ้ยไปช่วยสภา สัมภาษณ์นายกหน่อยสภาทนายอ่ะ บอกว่ากูทำอะไรผิดจรรยาบรรณมันไม่มี <laughs> มึงดีนักเลย <laughs> สังคมสมัยนี้ต้องหน้าด้านมากๆใช่มึงหรือกู นะมึงถุยให้กูกูก็ถุยให้มึงแล้วมึงรู้ได้ไงกูจะไม่ถุยให้มึง นะกูจะไปสนใจอะไรมึง มึงเป็นใครก็ แต่มึงด่ากูไม่ใช่ว่ากูจะอยู่เฉยๆนะกูก็ด่ามึงกลับไป นะมึงด่ากูก็ด่าสวนกลับไปด่ากูกูก็ด่ามึงนะกูไม่ได้กลัวคุณแล้วมึงไม่ใช่พ่อกู นะครับ มันเกี่ยวอะไรกับพ่อมึงนะ ไม่เกี่ยวอะไรเลย กูสบายสบาย รัฐศักดิ์ถุยก็ถุยส้นตีนกลับไปที่มึง กวนส้นตีนเนี่ยเยอะ ผมก็แม่งหยาบมากูก็หยาบไปกูจะไปแคร์มันทำไมนะ รับจ้างว่าความให้โรงเรียน ไปเป็นทนายให้กับผู้ต้องหาแม่งด่ากูนะเอาทัวร์มาลง นะกูจะมาทนให้พวกมึงมาด่ากูได้ไงมึงเป็นพ่อกูหรือไง เนี่ยกูสบายดีตังกูก็มีเงินก็มี ชื่อเสียงก็มีทรัพย์สินก็มีกูจะไปอกตอมอะไรของมึง ควายเอ้ย ไม่มีความสุขก็ด่าพ่อผมก็ได้ด่าปู่ด่าย่าผมเต็มที่เลยเอาเต็มที่เลย จะได้พวกมึงจะได้มีความสุขความเจริญกันเหลือเกินแค่นั้นนะผมจะไม่สนใจแม่งทำเหี้ยอะไร นะครับ รับว่าความให้กูจุ๋มก็แค่นี้ แม่งก็เอาทัวร์มาลงกูแค่นั้นกูไม่ได้แคร์อะไรเลย ง่ายหรอก ไม่ใช่เอาทัวร์มาลงแล้วกูจะตายทำอะไรกูไม่ได้ นะกูต้องแจ๋วพอ เห็นนะสู้ๆครับเนี่ยคนรักกูก็ยังเยอะเหมือนเดิมไม่เห็นมีอะไรตกต่ำอะไรไปเลยที่หมดศรัทธาไม่เป็นไรครับตามสบายครับจะไปศรัทธาใครก็เชิญนะครับ ตามสบายนะครับไม่จำเป็นต้องมาศรัทธาผมหรอก คนเยอะแยะในโซเชียล นะทนายก็เยอะแยะอยากจะไปศรัทธาใครก็ตามสบายนะครับคุณพ่อคนอย่างผมมาร้อนเงินคุณที่ร้อนเงินผมเป็นคนมีตังค์ยังไปร้อนเงินทำไมไอ้คนที่พูดมีตังค์เท่าไหร่อ่ะ แล้วไปเอาเงินในบัญชีมาวัดกันดิว่าคุณมีเท่าไหร่แล้วผมมีเท่าไหร่ ทนายเนี่ยเขาห้ามรับว่าความฟรียกเว้นทนายความอาสาที่นั่งอยู่ที่ศาล ว่าความผมก็ต้องได้ตังค์ใครจะบอกว่าความฟรี คุณอัดด่าใครก็ไม่รู้ไปถามเขาผมไม่โกรธอัจฉริยะนะ พี่อัดคิดถึงก็แล้วแต่เขาไม่เป็นไรหมดกันก็เรื่องของมัน คนเหล่านี้ไม่ใช่พ่อกู นะนี่คนดูอยู่ทาง Facebook 4,001 YouTube 3,200 TikTok 137 ระวังจะโดนฟ้อง หมิ่นประมาทโดยการโฆษณาเพราะระวังนะครับ นะโรงเรียนนะเขารอจังหวะสวนอยู่นะ เท่าที่ผมทราบมาระวัง นะครับสำหรับเพจทนายคลายทุกข์ไม่มีเรื่องโกหกนะเรื่องจริง ครับ ครูจุ๋มครับ ศาลให้ประกันตัวแล้ว 20,000 บาทที่ว่าข้อหาทำร้ายร่างกายเด็กพรบคุ้มครองเด็ก ทารุณกรรมเด็กอะไรต่างๆที่ว่าเนี่ยตำรวจแค่แจ้งข้อกล่าวหานะครับ อ่ะคนดูอยู่ทาง Facebook 4,900 กว่าเกือบ 5,000 YouTube 5,000 ตอนนี้ก็ประมาณ 10,000 ครับกราบขอบพระคุณมากนะครับฝากไว้นะครับ ผมก็เคยเป็นที่ปรึกษาโรงเรียนมาก่อนเลยรู้ดี นะการปิดโรงเรียนอะไรต่างๆเพิกถอนใบอนุญาตอะไรมันไม่ใช่เรื่องง่ายกล่าวหาเขาทำร้ายร่างกายเด็กทรมานเด็กอะไรต่างๆระวังนะครับเขาปฏิเสธ นะครับเขามีทนายทนายอะไรต่างๆนะครับเขามีทนายทนายอะไรต่างๆสู้คดีอยู่นะเพราะนั้นก็ระวังนำเสนอ ตำรวจแจ้งกล่าวหาสภ.ชัยพฤกษ์แจ้งกล่าวหาผู้ต้องหาให้การปฏิเสธบางคนไปให้ข่าวว่าเขาเป็นผู้กระทำความผิดไปแล้วระวังจะโดนฟ้อง หมิ่นประมาทโดยการโฆษณาเพราะระวังเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพจิตนั้นสำคัญไอ้ดำเนินคดีไม่สำคัญแล้ว ก็โรงเรียนสารสาสน์ก็โดนด่าเยอะนะฮะ นะครับก็นะฮะตอนนี้กำลังโดนด่าเยอะฮะ จากเรื่องเล็กๆน้อยๆปฏิเสธบางคนไปให้ข่าวว่าเขาเป็นผู้กระทำความผิดไปแล้วระวังจะโดนฟ้อง หมิ่นประมาทโดยการโฆษณาเพราะระวังนะครับ นะโรงเรียนนะเขารอจังหวะสวนอยู่นะ เท่าที่ผมทราบมาระวัง นะครับเขามีทนายทนายอะไรต่างๆสู้คดีอยู่นะเพราะนั้นก็ระวังนำเสนอนะครับก็ที่สำคัญอย่างที่ผมกราบเรียนนะครับอย่า ไปเน้นเรื่องการดำเนินคดีอะไรมากนัก นะเพราะระวังนะครับ นะโรงเรียนนะเขารอจังหวะสวนอยู่นะ เท่าที่ผมทราบมาระวัง จากเรื่องเล็กๆน้อยๆเรื่องครูไปตีเด็กนักเรียน ครูจุ๋ม ก็โรงเรียนสารสาสน์ก็โดนด่าเยอะนะฮะ นะครับก็นะฮะตอนนี้กำลังโดนด่าเยอะฮะ จากเรื่องเล็กๆน้อยๆนะนี่คนดูอยู่ทาง Facebook 4,100 YouTube 3,200 TikTok 137 กล่าวหาเขาทำร้ายร่างกายเด็กทรมานเด็กอะไรต่างๆระวังนะครับเขาปฏิเสธ นะครับเขามีทนายทนายอะไรต่างๆอ่ะคนดูอยู่ทาง Facebook 4,900 กว่าเกือบ 5,000 YouTube 5,000 ตอนนี้ก็ประมาณ 10,000 ครับกราบขอบพระคุณมากระวังจะโดนฟ้อง หมิ่นประมาทโดยการโฆษณาเพราะระวังนะครับ นะโรงเรียนนะเขารอจังหวะสวนอยู่นะ เท่าที่ผมทราบมาระวัง นะแล้วบางคนก็วันนี้ก็มีหลายๆคน บอกว่าถึงขั้นปิดโรงเรียนโอ้โห โรงเรียนไม่ใช่ ร้านขายส้มตำอะไรนะครับที่จะไปปิดเอาง่ายๆนะครับมันมีนักเรียน นะครับฝากไว้นะครับ ผมก็เคยเป็นที่ปรึกษาโรงเรียนมาก่อนเลยรู้ดี นะการปิดโรงเรียนอะไรต่างๆเพิกถอนใบอนุญาตอะไรมันไม่ใช่เรื่องง่าย
ครับ
การศึกษาเมืองไทยห่วย
อืม
บอกเลยห่วย พอเราเอาคือการศึกษาใหม่ๆมาก็ไม่ยอมเรียนเราดีเพราะเรามีเด็กถึง 94,000 คน มีที่ไหนในโลก
ครับ
การศึกษาเมืองไทยห่วย
อืม
บอกเลยห่วย พอเราเอาคือการศึกษาใหม่ๆมาก็ไม่ยอมเรียนเราดีเพราะเรามีเด็กถึง 94,000 คน มีที่ไหนในโลกแต่ว่าแพงของคุณมาเรียนทำไมล่ะทำไมคุณไปเรียนโรงเรียนถูกๆล่ะ ถ้าไม่ถูกใจแล้วมาเรียนทำไมแล้วจะมาล้มล้างความดีทั้งหมดนี่มันคิดเป็นไหมอย่างกรณีปิดโรงเรียนเนี่ยมันผมว่ามันเอาหัวไม่ตีนคิดนะปิดผมก็ไม่กลัวขายผมขายที่ กำไรดีกว่าทำโรงเรียนอีก
สาขาอื่นๆก็ยัง
เอาปิดอีกก็ได้
อะไรนะ
อยากจะให้ปิดก็ปิดไปดิ
หมายถึงทั้งหมดเหรอครับ
ผมจะขายที่ถ้าว่าแพงของคุณมาเรียนทำไมล่ะทำไมคุณไปเรียนโรงเรียนถูกๆล่ะ เด็ก 3,800 คนไปเรียนที่ไหนผมอยากถามถ้าไม่ถูกใจแล้วมาเรียนทำไมถ้าว่าแพงของคุณมาเรียนทำไมล่ะทำไมคุณไปเรียนโรงเรียนถูกๆล่ะ
อย่างการจัดรายการของผมเนี่ยจะมีกูมึงอะไรก็เรื่องของกูมันไม่ได้เกี่ยวกับมรรยาท ทนายความอะไรต่างๆเพราะมันไม่ใช่การประกอบวิชาชีพทนายความ นะทนายความก็ต้องไปว่าความอยู่ในศาล เหมือนผมคำพูดคำจามันก็อาจจะรุนแรง นะครับอาจจะมีถ้อยคำหยาบคายกูมึงอะไรบ้างมันไม่ได้เกี่ยวกับการประกอบอาชีพทนาย การมาไลฟ์สดเนี่ยมันไม่ใช่มันเป็นเรื่องการวิเคราะห์ข่าว นะวิเคราะห์การเมืองเพื่อประโยชน์ของประชาชนเพื่อความบันเทิงความมัน นะความสะใจอะไรก็ว่าไปนะครับให้ผู้ชมมีความสนใจในการจัดรายการของผมบางคนบอกไปร้องสภาทนายไม่เกี่ยวหรอกครับไอ้พวก นักกฎหมายทนายความสันดานโจร วิ่งเต้นล้มคดีพ่อค้ายาเสพติดนะปลอมเอกสารพวกนั้นน่ะ นะหยุดเห่าหยุดหอนได้แล้วไอ้หอกหัก นะครับการจัดรายการของผมเนี่ยมันเพื่อความมันเพื่อความบันเทิงแต่ตรงไปตรงมานะผมไม่ได้สนใจนะครับกลุ่มคนดูผมเนี่ยมันก็ชัดเจน ใครชอบก็ดูไม่ชอบก็ไม่ต้องดูแค่นั้นแหละ ไม่ได้มาเก็บตังค์เก็บอะไรต่างๆไม่มีโฆษณา นะมันเป็นกลุ่มเฉพาะ คนชอบก็มาเรามี 1,200,000 คน Facebook เกือบ 800,000 YouTube กับ TikTok อีก 400,000 กว่าคน ก็รวมแล้ว 1.2 ล้านอะไรต่างๆไม่มีโฆษณา นะครับสำหรับเพจทนายคลายทุกข์ไม่มีเรื่องโกหกนะเรื่องจริง อะไรต่างๆไม่มีโฆษณา นะ
เด็กพี่อะไรที่ทำให้พี่รู้สึกว่าเฮ้ยเราต้องรับอาสาไปเป็นทนายให้กับครูและก็พี่เลี้ยงทั้ง13คน
ก็ เขาต้องการให้เราเป็นทนายก็แค่นั้นเราก็เป็น เราเป็นทนายรับจ้างว่าความ ใครจ้างก็เอาบางคนบอกเห็นแก่เงินหน้าเงินนะทำงานก็ต้องได้เงินเนี่ยใครจะมาทำฟรีล่ะหอกหักสากกระเบือนะครับเพราะฉะนั้นเราไม่ต้องเก็บมาคิดหรอก ผู้ปกครองจะคิดยังไงอะไรอะไรมันเรื่องของเขาไม่ใช่เกี่ยวอะไรกับผมแค่นั้นเองไม่มีแล้วก็ทนายความ 70,000 กว่าคนเขาก็เห็นด้วยกับผม ก็ผมบอกให้ลองไปสัมภาษณ์นายกสภาทนายดิเขาว่าการกระทำผมผิดจรรยาบรรณเปล่าไม่มีผิดอันนี้ก็ทางเจ้าของก็โทรมาแค่นั้นเองไม่เห็นมีอะไรเลย
ก็คือโทรมาเมื่อวานนี้
ไม่โทรกันหลายครั้งแล้วแล้วก็เมื่อวานนี้ก็ไปประชุมไปแล้วก็ตกลงเขาพอใจ นะต้องได้คนอย่างผม นะครับถ้าเอาคนอย่างอื่นจะเอาอยู่เหรอ นะก็ต้องเอาคนอย่างผมเนี่ย มีศักยภาพไม่เกรงกลัวอะไรใครอ่ะ
ครับ
ถ้าเป็นคนอื่นก็ป่านนี้ก็ถอนทนายถอดเสื้อร้องไห้แล้วมั้ง ป่านนี้นอนคลางแล้วมั้งผมเฉยๆทำอะไรผมอ่ะ ทนายก็ ว่าความฟรีไม่ได้อยู่แล้ว
ครับ
นะไม่ใช่ไปโพสต์มีทนายผู้หญิงโพสต์บอกว่าไม่มีใครช่วยเดี๋ยวช่วยเองอันนี้ก็ผิดจรรยาบรรณเนี่ย ผมถามว่าผมผิดจรรยาบรรณข้อไหนแล้วช่วยไปร้องเรียนมรรยาทด้วยนะ
ครับ
นะครับว่าผมผิดข้อไหนแต่ถ้าผมไม่ผิดผมจะดำเนินคดีกับคนเหล่านี้ทำไมผมต้องอยู่เงียบๆอ่ะ มันเรื่องของผมอ่ะคุณเป็นใครเป็นพ่อผมหรือไง
ว่าจากทนายคลายทุกข์ตอนนี้จะเริ่มเป็นทนายสร้างทุกข์เพิ่มแล้ว
สร้างทุกข์ให้ใครอ่ะ
เขาบอกว่าก็เด็กๆไงพี่เด็กๆได้รับผลกระทบ
ก็เรื่องเขาไม่เกี่ยวอะไรกับผมมีหน้าที่ต้องรับผิดชอบชีวิตเขาเลย คุณไปบอกพลเอกประยุทธ์สิไปบอกรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาเนี่ย ทำไมคุณถึงปล่อยให้โรงเรียนต่างๆครูไม่มีใบอนุญาตคนต่างด้าวมาสอนไม่มีใบอนุญาตทำงานน่ะทำไมผมต้องอยู่เงียบๆอ่ะ มันเรื่องของผมอ่ะคุณเป็นใครเป็นพ่อผมหรือไงเขาก็ต้องเลือกทนายที่มันดูแล้วเขาชอบอ่ะเขาก็ชอบลีลาแบบผม นะใจถึงพึ่งได้ไม่เกรงกลัวอะไรเอาไปเจอพวกปอดแหกหน่อยทัวร์ลงก็ป่านนี้ก็นั่งร้องไห้แล้วมั้ง
ครับ
ผมนั่งหัวเราะ
พี่กัน
มันแยกกัน
ก็คือโรงเรียนจ้างในอีกส่วนหนึ่ง
ครับ
ให้พี่ว่าความให้ส่วนของเขา
ครับ
ส่วน13คนนี่
เขาก็จ้างผมต่างหาก
คือ
ขอบข่ายที่เขาจ้างผมเนี่ยก็คือว่าเป็นที่ปรึกษากฎหมายทั้งหมดในส่วนกรณีลูกจ้างกระทำละเมิดต้องมีการถูกฟ้องร้องเรียกค่าเสียหายต่างๆทุกอย่างครับเป็นเชิญคีครับทุกอย่างเลยครับ
โรงเรียนเขาก็ให้ทำเฉพาะคดีที่เกี่ยวกับโรงเรียน นะส่วน13คนที่เป็นผู้ต้องหามีทั้งพี่เลี้ยงมีทั้งครู ผมก็ตกลงกับเขาเองในการเป็นทนายความไม่เกี่ยวกับโรงเรียนบางคนก็ไปใส่ร้ายนำเสนอข้อความเท็จ โรงเรียนจ้างเดชามาเดชาไปช่วย อะไรเนี่ยช่วยคนผิดมันคนละเรื่องเลย
คุณดูนำเสนอข่าวเท็จ
มันแยกกัน
ก็คือโรงเรียนจ้างในอีกส่วนหนึ่ง
ครับ
ให้พี่ว่าความให้ส่วนของเขา
ครับ
ส่วน13คนนี่
เขาก็จ้างผมต่างหาก
คือเขามาขอร้องพี่
ครับก็แค่นั้นแหละก็มาขอร้องผม
หรือว่ายังไง ไม่ใช่โรงเรียนจัดหาให้พวกเขาทั้ง 13คน
ไม่ใช่ไม่เกี่ยวคุณไปอะไรไหนหน้าไปใส่ร้ายเขาเนี่ยอะไรเดี๋ยวใครถ้าไม่เป็นความจริงนะเดี๋ยววันนี้ผมจะเริ่มดำเนินคดีแล้ว
อืม อ่า
ทนายอย่างเป็นทางการให้กับโรงเรียนเครือสารสาสน์นี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
หรือว่าเฉพาะสาขาเดียวคะ
หมดเลยครับ
ซึ่งและทนายเดชาก็เป็นทนายให้กับอดีตครูอดีตพี่เลี้ยงของโรงเรียนสารสาสน์ซึ่งออกไปแล้วถูกไหมคะ
ใช่ครับ
เป็นให้คนที่ชื่อครูจุ๋มคนเดียวหรือว่าเป็นให้ทุกคนที่ออกคะ
ก็เป็นให้ ทุกคนที่ออกไปครับผมเคย
เอ้ยแล้วเดี๋ยวคนจะคิดไหมว่าทางโรงเรียนเนี่ยจ้างทนายให้กับคนที่ออกไปแล้วด้วยเขากังวลแบบนี้ไหมคะ
ไม่เลยไม่กังวลเลยเพราะมันชัดเจนนะฮะขอบข่ายที่เขาจ้างผมเนี่ยก็คือว่าเป็นที่ปรึกษากฎหมายทั้งหมดในส่วน
กันถูกไหม
ข่าวเท็จมันแยกกัน
ก็คือโรงเรียนจ้างในอีกส่วนหนึ่ง
ครับ
ให้พี่ว่าความให้ส่วนของเขา
ครับ
ส่วน13คนนี่
เขาก็จ้างผมต่างหาก
คือ
กรณีลูกจ้างกระทำละเมิดต้องมีการถูกฟ้องร้องเรียกค่าเสียหายต่างๆทุกอย่างครับเป็นเชิญคีครับทุกอย่างเลยครับ
ค่ะ 13
กันถูกไหม
ข่าวเท็จมันแยกกัน
ก็คือโรงเรียนจ้างในอีกส่วนหนึ่ง
ครับ
ให้พี่ว่าความให้ส่วนของเขา
ครับ
ส่วน13คนนี่
เขาก็จ้างผมต่างหาก
คือ
ขอบข่ายที่เขาจ้างผมเนี่ยก็คือว่าเป็นที่ปรึกษากฎหมายทั้งหมดในส่วน